กระบะ4ประตูรุ่นยอดนิยมกับรุ่นนี้เลย Isuzu All New D-Max Cab4 Hilander 2.5Z P-Type เกียร์ออโต้ปี 2014 ตัวท็อปสุดเครื่องยนต์ดีเซลขับ 2 นะคะ คันนี้ไฟหน้า Daylight Projector มีไฟตัดหมอกให้พร้อมเลยนะคะ ได้ยางเบิกใหม่ปี 25 ด้วยนะคะสำหรับคันนี้มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้รถสีขาวมุกเลยนะคะ เป็นกระบะ4ประตูยกสูงนั่นเอง ได้โครงสร้างเดิมนะคะ รถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เราขายราคาพิเศษอยู่แค่ 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะฟรีดาวน์นะคะผ่อน 7,000 กว่าบาท 6 ปีตลอดสัญญาได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องหลังที่ติดจากโรงงานด้วยนะคะ ฝากระบะหลังนะคะ ความเดิมของเขาเม็ดอาร์คเม็ดสปอนนี่ของเดิมสวยๆเลยนะคะแม็กเลเนอร์เขาก็สวยเดิมด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็เม็ดสปอนนะคะ ของเดิมโรงงานแบบนี้เลย ท่านใดสนใจนะคะ มาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาเรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยคันนี้มีเล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาดด้วยนะคะมาดูภายในนะคะคันนี้ได้กระจกปรับไฟฟ้าเลยนะคะ ความเดิมของเขานิดนึงนะคะ ตามหัวน้องหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะสวยๆด้วยแบบนี้เนาะฝั่งนี้นะคะก็จะต้องมีสติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆโรงงานเลยนะคะเม็ดสปอนข้างประตูก็เดิมๆโรงงานด้วยนะคะ ภายในของเขานะคะคันนี้ได้กระจกปรับพับไฟฟ้าเลยนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยพวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับจอวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธผ่านมือถือได้นะคะแล้วก็จะฟัง FM AM CD ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะคะ ก็จะขึ้นจอถอยชัดเจ๋วแบบนี้ให้เลยด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะแอร์เย็นทั่วคันแน่นอน ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ มีช่องวางแก้วนะคะ มีคอนโซลตรงกลางตรงนี้ให้พร้อมเลยนะคะ ดูฝั่งคนนั่งด้านหน้ากันบ้างนะคะคันนี้ก็ได้ตามหัวน้องหัวน็อตเดิมๆนะคะ ซอกเดิมๆเลยแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นด้านนี้นะคะ ก็จะต้องมีสติกเกอร์นะคะ หัวน็อตเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ภายในของเขานะคะคอนโซลด้านหน้าค่อนข้างสวยเลยนะคะ สภาพดีมากๆสะอาดสะอ้านนะคะ บนหลังคาของเขานะคะ ก็จะมีไฟส่องด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะ หรือว่าจะมีช่องเก็บใส่ของตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกระจกนะคะนั่นเองนะคะ ตรงม่านบังแดดด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแดงนะคะ มีประกันชั้นหนึ่งหมดอีกทีปี 69 ด้วยภาษีก็หมดปี 69 ด้วยมีเล่มพร้อมโอนนะคะเบาะด้านหลังนะคะ ก็นั่งสบายๆแบบนี้เลย สภาพค่อนข้างสวยเลยนะคะ ไปกันต่อที่หน้าห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงนะคะ มีสติกเกอร์ของเดิมแบบนี้เลยตามหัวน็อตกันบ้างนะคะ หัวน็อตเดิมๆซอกด้านในเดิมๆแก้มซ้าย RH ของเขานะคะเห็นไหมจะเห็นเลยนะคะ ซอกเดิมๆเม็ดสปอนนะคะของเดิมโรงงานนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเม็ดสปอนด้านในด้วยนะคะคานหน้าเดิมนะคะ หรือว่าจะเป็นฝั่งนี้เพจเดิมๆด้วย LH นะคะ ก็จะเห็นชัดแบบนี้ฝั่งขวานะคะ ก็เดิมๆซอกด้านในก็สวยๆของเดิมด้วยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ได้เครื่องเดิมโรงงานนะคะ เครื่องไม่มีไอไม่มีความร้อนไม่มีควันไหลนะคะ ขับใช้งานได้ยาวๆด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงลองฟังเสียงเครื่องดูนะคะ จัดไปซิกระบะ4ประตูยกสูงได้รถเกียร์ออโต้แบบนี้รุ่นยอดนิยมด้วยนะคะ สนใจมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0969463334 ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วย เราจะมีรถสวยๆมาให้ดูกันอีกแน่นอนนะคะ